ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะลูก
อยู่วัด
หมื่นเมตตา วันนี้มาวัดหมื่นเมตตานะคะ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ แต่มาถึงค่ำไปหน่อยนะคะ6 โมงเย็นที่นี่มืดแล้วค่ะ
ฉันบอกแล้วห้ามไปเล่นกับราชินี
เป็นยังไงบ้าง เด็กๆ เป็นยังไงบ้าง ไหวไหม คุณ Rachain แข็งแรงมาก เรามาถึงก็ตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นค่ะ
4 105 106 107 108 ก็ฉันเราไปชั้น 4ไหมแล้วค่อยชั้น 3ชั้น 2ก็ได้นะทุกคน สองคู่สองคู่แล้วเชนกับแม่ใหม่แม่ใหม่อยู่กับอุ้มบุญ
ทุกคนมากราบพระเหมือนกันค่ะ กราบค่ะ ทุกคนเดี๋ยวนั่งลงนะคะ นั่งลงแล้วกราบพระ3 ครั้งค่ะ ทอฝันนำ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม